เจอกันสักทีครับท่านผู้ชม Camry 2.5 HEV Premium Luxury ตัวท็อปสุดเลย เลขไมล์ 50,000 กิโลปี 2022 จดทะเบียนปี 2023 ใครหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับวันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่นะฮะนี่คือการพบกันครั้งแรกนะของผมกับ Camry ในโฉมนี้นะฮะ นี่คือ Camry 2.5 HEV Premium Luxury ปี 2022 จดทะเบียนปี 2023 สีขาวมุก ออกห้างป้ายแดง 1,809,000 บาทครับวันนี้เลขไมล์ใช้งานไปแล้ว 50,000 กิโลนะฮะผมขาย 1,359,000 บาทเท่านั้นนะฮะรถคันนี้เนี่ยนะฮะเพิ่งจะรับตัวเข้ามานะฮะเป็นการเจอกันครั้งแรกนะฮะโฉมหน้าเนี่ยนะฮะเขาเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยนะฮะท่านผู้ชมดูทันสมัยขึ้นนะฮะดูสวยงามขึ้น มาเริ่มจากไฟหน้าครับ ไฟหน้าเนี่ย Full LED เลยนะฮะท่านผู้ชม LED เต็มระบบเลยเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาให้ 4 จุด นะฮะไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับแล้วตัวนี้มีกล้องด้านหน้ามาให้ด้วยนะฮะท่านผู้ชม ต่อไปนะฮะที่โลโก้ Toyota นะฮะในนี้มีเรดาร์กะระยะมีเตือนการชนด้านหน้ามี Adaptive Cruise Control มีเตือนการออกนอกเลนนะฮะเรียกง่ายๆว่าฉลาดขึ้นปลอดภัยขึ้นนะฮะในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับโดยรวมถือว่าสวยงาม นะครับ ริ้วรอยมีบ้างนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดให้อยู่แล้วนะครับใครคิดว่าสวยมั่ง นะฮะลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับท่านผู้ชม step ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูโครงสร้างห้องเครื่องกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมมาดูโครงสร้างเริ่มจากห้องเครื่องกันนะครับ โอเคผมเปิดรถขึ้นมาแล้วนะฮะเป็นโช้คค้ำยันนะครับท่านผู้ชมเปิดมาแค่นี้เนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าด้วยประสบการณ์เนี่ยผมดูรถเป็นนะครับก็แค่นี้ก็ดูรู้แล้วนะฮะว่ารถคันนี้เคยเก็บสีมานะครับเคยเก็บสีมาแน่นอนนะฮะเคยเก็บสีฝากระโปรงหน้ามานะครับเนี่ยอาจจะมี นะเพราะว่าน็อตฝากระโปรงเปิดแป๊บเดียวก็เห็นแล้วนะฮะว่าเห็นไหมฮะว่ามีการขยับมีการเก็บสีมีการเคมสีมาก่อนนะฮะเห็นไหมฮะ แบบนี้แต่เป็นฝากระโปรงเดิมนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูก่อนนะฮะฝากระโปรงเดิมแต่มีการเก็บสีมีการทำสีมานะฮะ เพราะอะไรถึงทำสีนะฮะท่านผู้ชม เพราะอะไรถึงทำสีนะฮะ โอเคมา แล้วคันนี้น่าจะมีโดนจิ้มท้ายจิ้มหน้ามาท่านผู้ชมนะ ฝากระโปรงมีการเก็บสีนะฮะน็อตแก้มมีขยับนะฮะ ชิ้นนี้มีการขยับนะมีการแกะ ชิ้นนี้ก็มีการแกะนะฮะเห็นไหม เห็นไหมฮะท่านผู้ชม น็อตขยับ นะครับ แต่ทีนี้นะฮะ เนี่ยนะฮะอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆนะฮะท่านผู้ชม จะใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยวดูตามผมไปเลยนะเดี๋ยวแกะไอ้นี่หน่อย นะแกะฝาครอบพลาสติกหน่อย นะฮะเดี๋ยวดูถ่ายไปเลยดูให้ชัดๆไปเลย มีการเก็บสีแน่นอนนะฮะอาจจะมีไปจิ้มท้ายรถคันหน้านะ เป็นไปได้ครับแต่จะมาดูว่ามันหนักไหม นะฮะเรียกว่าหนักหรือเปล่า ใช่พี่ โอเคท่านผู้ชมผมเพิ่งแกะนะ ฝุ่นยังอยู่เลยนะฮะที่คานด้านหน้าเดี๋ยวไล่จากตรงนี้ก่อน ผมขออนุญาตเช็ด แบบนี้เดิมนะท่านผู้ชมคานเดิมเห็นไหม คานเดิมหน้าสัมผัสเป็นสีดำด้านเนี่ยตรงนี้สีมาไม่ถึง นะฮะ เช็ดให้เห็นเลย เป็นฝุ่นอยู่เลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกัน เห็นไหมครับสันลอนนะฮะต่างๆนะฮะเนี่ยเม็ดอาร์คไล่เรียงไปนะครับ แบบนี้คานเดิมนะฮะท่านผู้ชม มองลงไปคานด้านล่างนะฮะ ก็เป็นเหล็กกล่องนะฮะตัว C นะเหล็กตัว C มีความโค้งรับกับกันชนหน้าอยู่นะครับเนี่ยตาปั๊มยังอยู่ท่านผู้ชมดูกระเดื่อง เห็นไหม ตัว R R2 ต่างๆยังอยู่ครบ นะฮะคานหน้าเดิม นะฮะท่านผู้ชมแต่รถมีการเก็บงานมามีการเก็บสีนะฮะ อาจจะเป็นสีของประกันภัยชั้นหนึ่งนะฮะตรงนี้น่าจะมีประวัติอยู่ในศูนย์ นะครับ มีการแกะแก้มมานะฮะขวาซ้ายเลยนะฮะแต่แบบนี้ไม่ได้ชนหนัก ไม่ได้ชนหนักครับท่านผู้ชมแต่ภาษารถยนต์มือสองเนี่ยนะในภาษาผม คุยไปว่ารถเกรด A ถูกไหมในหลายๆคลิปผมก็ยกนิ้วโป้ง2นิ้วถูกไหมฮะแต่คันนี้เนี่ยนะฮะไม่ได้ชนหนักแต่มีการเก็บงานนะเก็บแก้มเก็บฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาเลยแต่คานหน้าเดิมแบบนี้ไม่ชนหนักแต่ไม่ใช่รถเกรด A นะโครงสร้างเรียกว่าไม่เกรด A นะฮะท่านผู้ชม ต่อมามาดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมเป็นเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรเบนซินนะฮะ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะให้พละกำลังสูงถึง 211 แรงม้านะฮะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ECVT นะฮะท่านผู้ชมเครื่องยนต์ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะ เห็นไหมฝาสูบแห้งๆเดิมๆเรียบๆนะครับ โอเคสมบูรณ์นะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับแต่รถมีการเก็บงาน อย่างที่บอกไปผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องบอกถูกไหมฮะท่านผู้ชมแต่นี่คือการรีวิว นะฮะที่ เราทำแบบนี้มานะฮะก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องปิดบังสุดท้ายแล้วคนที่ซื้อคือลูกค้านะครับคนที่ตัดสินใจคือลูกค้าผมไม่สามารถไป ล้วงเงินในกระเป๋าใครได้แค่รายงานสภาพความเป็นจริง นะครับของรถคันนี้ให้รับชมเท่านั้นเองครับแบบนี้สำหรับผมไม่ใช่ชนหนักแน่นอนแต่ไม่ใช่เกรด A ครับ มาต่อกันที่ด้านข้างนะฮะท่านผู้ชมล้อแม็กอลลอยนะฮะขอบใหญ่ขึ้น นะฮะตัวนี้เป็นขอบ 18 นะฮะมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะฮะท่านผู้ชมซีรีส์ของยางตัวนี้ก็ 235/45 R18 นะครับปีของยางเนี่ยมากับรถนะฮะท่านผู้ชมสัปดาห์ที่ 42 ปี 2022 ดอกยางยังลึกๆอยู่นะฮะท่านผู้ชมล้อแม็กลายนี้ผมว่าสวยดีนะฮะเป็นสีเทาปัดขอบเงินนะฮะดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แก้มด้านขวามีสัญลักษณ์ไฮบริดนะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว นะครับเป็น LED มือเปิดเป็นโครเมียมครับท่านผู้ชม Smart Keyless Entry นะฮะคิ้วกระจกทั้ง 4 บานตัดด้วยขอบโครเมียมสวยงามชายล่างมีสเกิร์ตมาให้ด้วยนะฮะ สวยงามนะ ตัดกับแม็กเนี่ยแม็กมันดูเต็มซุ้มดีนะฮะในโฉมก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ แม็กมันจะแค่ขอบ 17 เองเท่านั้นเองนะฮะท่านผู้ชม มาถึงตรงนี้ดูโครงสร้างเริ่มจากประตูบานแรกครับ มาดูพร้อมๆกันไปนะกล้อง นะครับตะเข็บ เดิมๆเนี่ยเป็นนี้เดิมๆนะสันลอนนะคันนี้ต้องดูละเอียดหน่อยนะฮะด้านหน้ามีการแกะ นะครับฉะนั้นโครงสร้างต่อไปเนี่ยต้องดูละเอียดหน่อย นะครับท่านผู้ชม ซอก โอเค นะโครงสร้างเม็ดอาร์คเปิดลืม นะแป้นคันเร่งแป้นเบรกก่อนนะฮะของผมต้องไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำนะรถเพิ่งเข้านะท่านผู้ชมมีฝุ่นมีอะไรอยู่นะยังไม่ได้สปา คือเข้ามาแล้วก็รีวิวเลยนะฮะให้เห็นไปเลย ดูเม็ดอาร์คก่อน นะเม็ดเดิมนะ ลูกยางมี serial number อยู่นะฮะ marking นะครับอยู่ครบ ใส่คืนให้เรียบร้อยนะฮะ ชายล่าง ที่เสา B นะดึงออกมาเลย นะฮะเห็นเม็ดอาร์คครับแบบนี้โครงสร้างชัดๆนะครับ ต่อไปนะฮะ หมุด กรประตูต่างๆนะครับ โอเค มาครับ เดิมๆนะฮะ เห็นไหมฮะ เดิมๆชัดเจนนะครับ เนียนๆไอประตูเนี่ยนะฮะตามซอกตามอะไรเนี่ยท่านผู้ชมถามว่ามันถอดได้ไหม มันถอดมันแกะได้ไหมมันถอดได้นะ ของพวกนี้มันถอดได้แล้วมันจะเป็นรถเกรด A หรือเปล่าก็ยังเป็นเกรด A อยู่นะฮะตราบใดที่มันไม่ได้เข้าโครงสร้าง นะครับมันไม่ได้เข้าโครงสร้างปึ้งเข้าไปเป็นครืบเป็นอะไรแบบนี้นะฮะแบบนี้ถือว่ายังเกรด A อยู่เพราะว่า รถบางคันเนี่ยนะฮะเนี่ยเม็ดอาร์คเนี่ยจุดเว้าสีนะครับท่านผู้ชมรถบางคัน นะฮะ รถบางคันหลายๆปีแล้วมีประกันภัยชั้นหนึ่งอยู่นะฮะ มีการเบียดมีการขูดขีดอย่างเงี้ยเขาก็ถอดฝากระโปรงเก็บสีเก็บรายละเอียดซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะรถยนต์มือสองกับการทำสี นะครับผมว่าเป็นเรื่องปกติแล้วอีกอย่างหนึ่งยิ่งมีประกันภัยจาก ซ่อมห้างนะฮะซ่อมอู่ดีๆก่อนสิ้นปีหมดประกันเขาก็เคลมเขาก็เคลียร์กันอยู่แล้วนะฮะเป็นเรื่องปกติ นะครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายครับท่านผู้ชมไฟเบรกไฟท้ายนะฮะสวยงาม นะครับคิ้วคาดกลางนะฮะคัมรี่ นะฮะมีเซ็นเซอร์ด้านท้าย4จุดนะครับมีนี่เห็นไหมสปอยเลอร์เล็กๆสีดำสวยงามนะฮะตัดดีจังเลย มาดูโครงสร้างกันครับ โอเค นะดูตะเข็บ แบบนี้เดิมๆนะฮะท่านผู้ชม ต่อมา ที่เก็บสัมภาระบอกเลยเลยว่ากว้างมากๆนะฮะ เห็นไหม พวกอุปกรณ์ต่างๆยางอะไหล่นะฮะท้ายสวย นะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นแม่แรงนะฮะ ที่ลากจูงต่างๆอยู่ครบนะครับ โอเค สเต็ปต่อไปมา ดูโครงสร้างแถบซ้ายกันครับ เดิมๆนะท่านผู้ชม ตะเข็บ เดิมๆนะครับ ชายล่าง จุดเว้าสีเหมือนกันนะฮะ โอเคผ่าน บานสุดท้ายนะฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมสันลอนต่างๆนะครับ เม็ดอาร์คชัดๆนี่ serial number นะฮะ marking โอเคชายล่างที่เสา B เห็นไหมครับมีแผ่นเพจนี่ นะฮะ แผ่นเพจรถคันนี้ November นะปี 2022 ปลายปี นะครับท่านผู้ชมหลังคาหน่อยลูกยางดำๆ โอเค สรุปให้เลยครับ นี่คือ Toyota Camry นะฮะ 2.5 HEV Premium Luxury ปี 2022 จดทะเบียนปี 2023 นะฮะ บอดี้รอบคันผมดูแล้ว รถคันนี้มีการเก็บงานนะ แกะแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงหน้า นะครับ แต่โดยรวมอื่นๆ เรียกว่า ไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำตรงนี้ผมรับประกันครับ มาดูภายในกันครับท่านผู้ชมนะฮะภายในตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ผมจะเริ่มจากแผงข้างประตูก่อนเลยนะฮะ ตัวนี้มีม่านด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นสีเงินเงินนะครับท่านผู้ชมบุหนังเดินด้วยด้ายสีส้ม นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะฮะจากแต่ก่อนเนี่ยเป็นสีดำ นะครับ ตรงนี้เป็นสีออกน้ำตาล นะฮะสีน้ำตาลเข้มๆไม่ไหม้นะฮะกระจกขึ้นลงอัตโนมัติเนี่ยทั้ง4บานนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างใหม่ นะครับ เบาะ รูปทรงก็เหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชมสวยงาม หนังตึงเปี้ยเลยนะฮะสภาพดีนะครับ อย่างตัวท็อปสุดเนี่ยเขาจะมีเนี่ยสวิตช์ control ต่างๆ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่านะฮะดีที่สุดใน segment เดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปนั่งดู Camry ก็คือ Camry นะท่านผู้ชม legroom headroom เหลือๆอยู่แล้วนะฮะมือจับมีมาให้ เบาะด้านหน้าสะอาดสะอ้าน กระเป๋าจิงโจ้มีมาให้ ตรงนี้ปรับไฟฟ้าได้ ช่องแอร์2ช่องเห็นไหมครับ ช่องเสียบ USB อีก 2 ตำแหน่งนะครับพรมพื้นต่างๆ ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับ ก็รถปีปลายๆเองนะฮะเกือบๆ2 ปีนะครับ ที่เท้าแขนนะครับ นี่ใส่ขวดน้ำ ตรงนี้สวิตช์เนี่ยก็สามารถที่จะปรับม่านไฟฟ้าได้นะครับ เครื่องเสียงได้ นะครับแอร์ได้เบาะพับปรับไฟฟ้าได้เนี่ยตัวนี้เห็นไหม เห็นไหม เบาะไฟฟ้านะฮะคู่หลังก็เป็นไฟฟ้านะฮะพนักพิง นะครับ โอเคแล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะฮะพอเราเอาที่เท้าแขนลงมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะ เปิดช่องนะฮะเอื้อมไปหยิบของได้สัมภาระได้ ด้านท้ายก็มีม่านไฟฟ้าเสาซีก็มีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัย โดยรวมใหม่ครับท่านผู้ชมนะฮะ สะอาดสะอ้านด้วยนะฮะ แอร์เย็น อ่ะเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่กันต่อครับ ในตำแหน่งของผู้ขับขี่นะท่านผู้ชมเริ่มจากแผงข้างก่อนบุหนังนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัตินะทั้ง 4 บานเลย นะครับ แล้วก็ central lock ล็อกกระจกกระจกหูช้างนะฮะปรับพับไฟฟ้า Memory Seat ของเบาะ2ตำแหน่งจดจำนะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าเห็นไหมมีด้านหลังด้วยดูทางขึ้นพลาสติกยังไม่แกะเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ดูสภาพปีกเบาะเนียนๆเลยท่านผู้ชมนะรถยังใหม่อยู่ นะฮะอ่ะ เดี๋ยวลองนั่ง โอเคพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเนี่ยไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเห็นไหม ปรับไฟฟ้านะฮะ4ทิศทางพวงมาลัยหุ้มหนังสภาพหนังดีมากนะครับรถยังใหม่อยู่ นะฮะ multifunction รับสายวางสายได้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเตือนการชนด้านหน้า Cruise Control เตือนการออกนอกเลนเตือนขณะถอยจอดต่างๆเรียกว่าครบครันนะครับและยังมี Paddle Shift สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่คอพวงมาลัยได้นะฮะและนี่ ไฟออโต้ต่างๆปุ่มการลื่นไถลปุ่มกล้องหน้ากล้องข้าง นะครับ คล้ายๆ360องศาเลยนะ เห็นป่ะ แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมัน Engine Start Stop ช่องแอร์แล้วก็เรือนไมล์ 52,000 กว่าโลนะฮะค่าเฉลี่ยปีหนึ่ง 25,000 โลถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะฮะท่านผู้ชม step ต่อไปเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันครับ เริ่มจากหลังคาก่อนนะท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ อันนี้ ซันรูฟนะ มีรอยเจิมรอยยันอยู่ตรงนี้นะรอยเจิมแป้งนะฮะ โอเคซันรูฟลองเปิดดู เห็นปะ โอเค ปิด มือจับมี นะครับตรงนี้ไม่มีรอยเจิมรอยยันสะอาดตาที่บังแดดพลาสติกยังไม่แกะเลยมีกระจกแล้วก็ไฟส่องหน้า นะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ ตรงนี้เป็นไฟส่องหาของต่างๆนะครับแล้วก็กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ เห็นไหมฮะท่านผู้ชมเสา A มีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยกระจกบานหน้าติดฟิล์มไฮคูลมาสภาพกระจกไม่มีแตกร้าวไม่มีรอยสะเก็ดหินนี่มีกล้องบันทึกจากโตโยต้ามาให้ด้วย นะครับท่านผู้ชม แดชบอร์ดก็ยังใหม่อยู่นะฮะสีดำหน้าจอครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะหน้าจอใหญ่ขึ้นนะฮะเห็นไหมครับใหญ่กว่าตัวก่อนนะฮะจาก7นิ้วเป็น9นิ้วแล้วนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับเครื่องเสียง JBL นะครับตรงนี้ใหม่นะฮะท่านผู้ชม Airbag เกะใส่ของ เห็นไหมนี่อะไรต่อให้ ป้ายภาษีดูความใหม่ของพรมพื้นนะครับเบาะสภาพเนียนๆเลย นะครับช่องแอร์2ช่องไฟฉุกเฉินแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ แอร์3โซนโซนที่1โซนที่2โซนที่3ด้านหลังนะฮะมาพร้อมกับระบบฟอกอากาศนาโน เห็นไหมฮะแล้วก็มี Wireless Charging นะฮะสามารถชาร์จมือถือแบบไร้สายได้ ช่องเก็บของ Power Outlet ช่องเสียบ USB นะครับเกียร์อัตโนมัติ eCVT นะครับเห็นไหม หัวเกียร์สภาพดี ตรงนี้ใส่ขวดน้ำแล้วก็มีลมเย็นที่เบาะนะฮะคู่หน้า ตัวนี้โหมดการขับขี่ครับ Eco Mode Normal Mode Sport Mode EV Mode นะฮะ Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้าที่เท้าแขนเปิดขึ้นมาก็เป็นเก๊ะใส่ของอันใหญ่ แอร์เย็นเร็วครับท่านผู้ชมโดยรวมเนี่ยดีงามเลย นะครับ รถยังใหม่อยู่นะฮะรถเกือบ2 ปี ปีเศษๆปีปลายๆนะครับ step ต่อไปเดี๋ยวผมพาเจ้า Camry 2.5 HEV Premium Luxury ไปลองขับกันครับ อัตราเร่งเป็นอย่างไรช่วงล่างนะฮะหลังจากโฉมก่อนแม็กแค่ 17 โฉมนี้เป็น 18 ความนุ่มนวลจะยังอยู่ไหมนะฮะไปดูกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมออกถนนจริงกันแล้วนะฮะผมอยู่บนเจ้า Camry 2.5 HEV Premium Luxury นะครับตัวท็อปสุดของรุ่น นะครับปี 2022 จดทะเบียนปี 2023 โอ้โหอัตราเร่งดี นี่ 104 นะผมขึ้นคอสะพาน โอ้โหเนียนๆเลยท่านผู้ชม นี่ระบบความปลอดภัยนะฮะ สุดยอด รถยังใหม่อยู่ เนี่ย 105 นะขึ้นคอสะพานเนี่ย นิ่งๆเลย อยู่ในโหมดสปอร์ตซะด้วย เดี๋ยวจะจ้ำลงตรงนี้หน่อย แหมถึงรถคันหน้าซะได้ท่านผู้ชม อยู่ๆเลยนะฮะ นิ่งๆเลยครับ รถใหม่ๆมันก็ขับสนุกอย่างนี้แหละ นะฮะอัตราเร่ง ช่วงล่าง firm ๆนะฮะ Camry คือ Camry ครับนะฮะมีความนุ่มนวลนะฮะ สุดๆอยู่แล้วนะฮะเรื่องความนุ่มนวลพวงมาลัยจับเต็มไม้เต็มมือดีนะฮะกำลังดี นะครับไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป นะครับทัศนวิสัยในการมองก็ดีนะครับเบาะนั่งได้สบาย นะครับผมชอบอารมณ์ของความเย็นขึ้นมาเนี่ยไอเย็นๆลมเย็นๆขึ้นมาจากเบาะของ Camry นี่แหละนะฮะ มันทำให้ ก้นไม่ร้อนนะฮะเดินทางไกลๆเนี่ยดีนะฮะขับสบาย ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับวัสดุโดยรวมใหม่ นะครับนี่ขนาดยังไม่ได้เก็บรายละเอียดยังไม่ได้บิ้วเลยนะฮะท่านผู้ชม วันนี้ราคาที่ผมตั้งขายเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าสามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะฮะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีๆแต่นี่คือรถยนต์มือสองนะท่านผู้ชมดาวให้เยอะเข้าไว้ ผ่อนให้น้อยปีนะครับมันถึงจะคุ้มค่าดอกเบี้ยมือสองแพงกว่าป้ายแดงทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับผมก็ทราบดีนะครับฉะนั้นก็แค่แนะนำวิธีการเช่าซื้อผ่านไฟแนนซ์ที่คุ้มค่าเท่านั้นเองนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะท่านผู้ชมที่ช่วงล่างดีมาก นะครับแล้วก็อัตราเร่งดี นะฮะแล้วก็ไอ้แม็กเนี่ย จากเดิมในก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเป็นขอบ 17 พอมาเป็นขอบ 18 นะฮะก็ยังถือว่ามีความนุ่มนวลอยู่ นะครับไม่ได้มีความกระด้างเลย นะครับ ใครหาอยู่นะฮะท่านผู้ชมคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่สดใหม่ นะครับมีตำหนิแค่การเก็บงานด้านหน้านะฮะจากฝากระโปรงหน้าแก้มซ้ายขวาเท่านั้นเองรถคันนี้ปี 2022 เดือนพฤศจิกายน นะฮะมี warranty จาก Toyota นะฮะเดี๋ยวนี้เขาเป็น 150,000 กิโลนะฮะท่านผู้ชม หรือระยะเวลา 5 ปีฉะนั้นรถคันนี้จะหมด warranty ถึงปี 2027 นะครับก็ยังเหลืออีกหลายปีอีก 3 ปีกว่านะครับจากในการ warranty ของ Toyota ตรงนี้ก็สบายใจหายห่วงได้เลยแบตเตอรี่ไฮบริด warranty ให้ 5 ปีนะฮะพร้อมระบบ นะครับส่วนการรับประกันนะครับก็ 10 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับฉะนั้นแบตเตอรี่เหลือยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชมใครหาอยู่นะครับคันนี้ ผมเชื่อว่าจะอยู่กับผมไม่นานนะฮะรูปทรงสวยขึ้นนะครับดูดี นะครับผมเนี่ยนะฮะมีความชอบ นะฮะคัมรี่อยู่แล้วนะฮะเพราะปกติก็ใช้งานอยู่ นะครับก็คันนี้ น่าจะอยู่ไม่นาน นะครับใครหาอยู่ก็โทรหาผมได้เลย 091-5577695 ได้รถปีใหม่นะฮะไม่เยอะ warranty จากศูนย์ยังเหลืออยู่ นะครับ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มขับสบาย นะครับ อย่าลืมโทรมาครับท่านผู้ชมบางทีโทรมาแล้วอาจจะไปแล้วก็ได้ครับ คันนี้ ครับท่านผู้ชมและนี่คือ Toyota Camry นะฮะ 2.5 HEV Premium Luxury นะครับปี 2022 จดทะเบียนปี 2023 นะฮะรูปทรงนะฮะดูโฉบเฉี่ยวดูสวยงามทันสมัยมากขึ้นนะฮะระบบความปลอดภัยฉลาดมากขึ้นนะฮะการขับขี่ดีนะครับใครหาอยู่นะฮะท่านผู้ชมคันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคันที่จะอยู่กับผมไม่นานนะฮะ 0915577695 เบอร์ผมโดยตรงเลยถ้าสนใจก็รีบโทรมาเลยนะครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะขอย้ำจุดยืนว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผม มาเจอกันครับ ขับดีมากๆเลยครับ warranty โตโยต้ายังอยู่ไม่ต้องกังวลเลยครับ